ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดู ไอ ดี นอนนะครับ ไอ ดี นอน ก็คือ ไอ ดี ตัวล่างนะครับ อ่าซึ่งมันจะรับรูหัวฉีดนะครับ ตัวนี้ หัวฉีดเราถอนมามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ามันจะเป็นแบบนี้ ซึ่งมันจะเสียบอยู่ประมาณนี้นะครับ เนี่ยมันจะเป็นรางหัวฉีดมันก็เสียบอยู่ นะครับ ทีนี้รูตรงเนี้ยที่ท่อแวคคัมมันต่อไปเนี่ย เนี่ย ต่อมาตรงนี้ ซึ่งเรา สั่งวรจักรนะครับ หลักร้อยนะครับมีแต่ถ้าใครสั่งไม่ได้ก็ ใช้ท่อแวคคัมนะครับ อย่าใช้ท่อน้ำมัน ใช้ท่อแวคคัมนะครับ ท่อแวคคัมมันจะเป็นท่ออากาศนะครับ มันจะงอยืดหยุ่นได้เบอร์ เบอร์ สามส่วนสี่นะครับ ตัวนี้ อ่าหนึ่ง หนึ่งทับสี่หรือสามส่วนสี่นะ เดี๋ยวผมต้องไปดูอีกทีนะครับเบอร์ แต่ไม่ใช่ห้าทับสิบหกนะครับ ไม่ใช่ห้า ห้าทับสิบหกจะใหญ่กว่านี้นะครับ อ่า ทีนี้ ทีนี้เราก็เสียบ เสียบลงไปนะครับ เสียบปุ๊บ เสียบ ตรงนี้ก็งอมาเข้ากับ ท่ออากาศนะครับ มันจะเป็นท่ออากาศที่มาจาก กอง กองอากาศนะครับ ท่อตรงนี้ เนี่ยสี่ท่อเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมันมัน ไปยังไงนะครับ เนี่ย เราก็หนีบลงไป แต่เราทำหน้างานนะครับ มันจะยากหน่อยนะครับ มันจะมุมอะไรมันจะทำยาก นะครับ ตัวนี้ นี่ครับ อ่า มันก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ตัดให้สั้นพอดีนะครับ วัด อ่า ปลายหัวฉีดมันก็จะฉีดเข้าตรงนี้ เนี่ยรูหัวฉีดเนี่ยนะครับ รูหัวฉีดก็จะอย่างนี้นะครับ นะครับ ทั้งสี่หัว อ่า มีคนถามว่าแล้วแล้วท่อนี้มันไปไหนนะครับ มันไปมันไปที่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ท่อสี่รูนี่นะครับ อ่า มันจะรวมเป็นหนึ่งนะครับ มันจะรวมเป็นหนึ่งต่อกันนะครับ มันจะลงมาท่อด้านล่างนี้นะครับ ตรงนี้ มันจะมาจากกองอากาศนะครับ กองอากาศแยกแยกมาจากมอเตอร์เดินเบานะครับ ข้างๆกองอากาศมันแยกลงมานะครับ มันลง มันลงมาด้านล่างนี้ นะครับ แล้วมันก็จะมีท่อแยกไปสูบหนึ่งสูบสองสูบสามสูบสี่ แยกไป ครับ แต่ท่อตัวนี้ อี จี อาร์ ตัวนี้ มันจะคนละเส้นกันนะครับมันจะมาตรงนี้ คนละเส้นกัน ขึ้นมาที่ลิ้นเร่ง มาตรงนี้เนี่ย ถ้าเป็นประเก็นราว ไอ ดี ที่ผมตัดไปนะครับผมจะปิดรูนี้ไว้ให้เลยนะครับเพราะเราไม่ใช้นะครับไปสังเกตดูนะครับที่โพสต์ จะมีรูนี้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 รูนี้ผมจะไม่มีเลยนะครับปิดไปเลย พอลิ้นเร่งประกบด้านบนเนี่ยมันมันไม่ต้องมารั่วละ บางทีอุดอุดตรงนี้ แต่มันยังมารั่วตรงนี้อยู่นะครับมันมีจุดรั่วเยอะนะครับรถ Kia Sportage มันมีจุดรั่วเยอะ นี่นะครับอ่า ทีนี้เราก็สามารถอุดจากตรงนี้ได้นะครับหัวฉีดเราก็อุด ใช้คีมยาวครับดึง ดึง อ่าหนีบแล้วก็ดึงนะครับหนีบแล้วก็ดึง เนี่ย อ่ามันก็จะหลุดอย่างนี้นะครับก็หาจุกยางเข้าไปอุด อ่าไม่มีจุกยางแถวนี้ก็อุดเข้าไปปิดปุ๊บ ก็ตามรูปที่ผมส่งให้นะครับตรงนี้อุดไป อุดตรงนี้ พออุดตรงนี้แล้วเนี่ย มันก็ไม่มีอากาศจากจากหม้อกรองอากาศนะครับจากกรองอากาศมาตรงนี้ละ แต่ประเด็นคือ แวคคัม อ่าแวคคัม เวลาลูกสูบมันทำงานเครื่องยนต์มันทำงานเนี่ยมันมีแรงดูด แรงดูดตรงหัวฉีดนะครับ แรงดูดอยู่ปุ๊ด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 ดูด อ่ามันดูดตรงไหน มันก็ทำให้ไอดีรั่วนะครับ อ่ามันดูดตรงนี้ ท่อตรงนี้มันดูด ท่อตรงนี้มันดูด เนี่ยมันเสียบอยู่อย่างนี้มันก็ดูด ดูดอากาศสังเกตว่าถ้าไอดีรั่วนะครับตรงนี้จะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเชื้อเพลิงฝุ่นเต็มเลยนะครับก็หมายถึงว่า ไอดีมันรั่วนะครับการที่มันรั่วเนี่ยไอดีก็คืออากาศกับเชื้อเพลิงมันผสมกันแล้วมันรั่วนะครับมันก็จะเกิด ฝุ่น การเยิ้มรั่วซึมน้ำมันเต็มเนี่ยนะครับมันจะสกปรกสังเกตนะครับ อ่าทีนี้ ทีนี้มันมีสองวิธีคือเราอุดตรงนี้ไปเลยนะครับอุดตรงนี้ไปเลย หาน็อตอุด กับ กับเปลี่ยนท่อยางตรงนี้ เนี่ยท่อยางตรงนี้มันอาจจะแตก แตกรั่วนะครับเปลี่ยนท่อยางตรงนี้ นะครับ นะครับ เปลี่ยนได้เลยนะครับเปลี่ยน อ่า ถามว่าท่อตรงนี้มัน มันช่วยอะไรนะครับมันทำไมมันถึงออกแบบมานะครับ นี่นะครับผมก็ทำการรื้อนะครับ มันก็เป็นแค่อากาศที่มันพ่น อ่า เหมือนเหมือนมันดันว่าถ้ามีสิ่งสกปรกไปอุดตรงนี้มันก็จะดันออกไป เศษความชื้นน้ำน้ำแข็งอะไรมันก็ดันออกไป หรือวิธีที่สองก็คือ มันจะมีวาล์วหายใจตรง ฝาครอบวาล์วนะครับด้านท้ายนะครับ มันก็จะวนมา ให้เผาไหม้อีกรอบหนึ่งนะครับเข้าตรงนี้ ซึ่งหัวตรงเนี้ยมันจะสกปรกนะครับสกปรก ดำสกปรกเลย ทำให้มันตันนะครับมันทำให้มันอุดตันหัวฉีดตันได้นะครับฉีดไม่เป็นฝอยนะครับ มันไม่เกี่ยวกับ ทำให้ หัวฉีดฉีดดีขึ้นอะไรขึ้นเนี่ยมันไม่เกี่ยวนะครับ หัวฉีดมีหน้าที่ปิดเปิด ปิดเปิดโซลินอยด์นะครับ ปิดเปิดปิดเปิดเท่านั้นนะครับ หัวฉีดจะฉีดแรงหรือเป็นฝอยไม่ฝอยอยู่ที่ ความสะอาดของหัวฉีดกับแรงดันปั๊มติ๊กที่ส่งมานะครับปั๊มเชื้อเพลิงที่ส่งมานะครับจากถังนะครับอยู่ที่แรงดันนะครับ แล้วก็ regulator ที่คุมแรงดันนะครับให้เหมาะสมกับทุกรอบเครื่องยนต์นะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจก็เปิดดูอีกรอบนะครับอ่าโดยส่วนตัวนะครับผมจะแนะนำให้อุดไปเลยนะครับท่อนี้ บางทีใส่กรองเปลือยนะครับ เศษกรองอากาศปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้าห้องเครื่องยนต์เลยนะครับ วาล์วบินนะครับวาล์วหักรั่ว กำลังอัดหายนะครับเกิดความเสียหายกับเครื่องยนต์นะครับ อ่าผมเอาน้ำฉีดละ เนี่ย รูมันใหญ่นะครับรู multi-point รูหัวฉีดของรถเกียร์เนี่ยมันใหญ่นะครับ มันสามารถ มันสามารถที่จะให้เศษฝุ่นเศษละอองทรายอะไรเนี่ยจากกรองอากาศเนี่ยเข้าไปในเครื่องยนต์ได้นะครับอ่า เนี่ยครับโอเคนะครับลองดูนะครับ อ่า ครับสวัสดีครับ